ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ความโชว์ก็จะเยอะขึ้น แล้วก็ผมเชื่อว่ามันจะมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่เราทำไม่ได้ตอนบ่าย แต่มันสามารถทำได้ตอนกลางคืน
รับรองมันสนุก เพราะว่า 3 คนเนี่ยก็จะ มีการร้องเพลง มีการนำโชว์ต่างๆ มา ตรงนี้ผมว่ารูปแบบคือเราคิดไว้แล้วสนุกแน่ครับแฟนๆนะครับของสามหนุ่มนะครับตอนนี้เราย้ายเวลานะครับ จากกลางวันมาเป็นกลางคืนนะครับ ก็คือสามหนุ่มสามมุมวาไรตี้มาเป็นสามหนุ่มสามมุม Tonight วันพุธ 4 ทุ่ม 20นะครับเราเจอกันได้นะครับ รับรองเรื่องเด็ด ๆ เรื่องมันๆแล้วก็สนุกสนานมารอคุณแน่นอนครับ
ส่วนรายการสารคดีบันเทิงเรื่องของเรื่อง ในปีหน้าก็ยังคงเจาะเบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องราวทุกแง่มุมในวงการบันเทิง ทุกวันจันทร์ 3 ทุ่ม 25 ทางช่อง 5 เช่นเคยค่ะ
จะทำให้คุณรู้ว่าวงการบันเทิง ไม่ใช่แค่เรื่องบันเทิงไปวันๆ
และแน่นอนว่าละครซิทคอมที่จะเรียกเสียงหัวเราะจากแฟนๆในปีหน้านี้ เราก็ยังมีความฮาเสิร์ฟตรงถึงบ้านเหมือนเคย ไม่ว่าจะเป็นเป็นต่อที่เพิ่งไปคว้ารางวัลรายการตลกยอดเยี่ยม หรือ Best Comedy Program จากงาน Asian Television Award 2007 มาสดๆร้อนๆจากประเทศสิงคโปร์ บางรักซอย9เฮงเฮงเฮง บ้านนี้มีรัก ผู้กองเจ้าเสน่ห์ หรือจะเป็นนัดกับนัดที่ในปีหน้าก็เพิ่มความฮาและเติมสีสัน โดยจับสาวแป้งอรจิรา มาลงเล่นในละครซิทคอมเป็นครั้งแรก เพื่อเพิ่มความสดใสให้หัวใจของสองหนุ่มเพื่อนซี้นัดกับนัดค่ะ
ผมเป็นพนักงานธนาคาร แล้วก็แป้งเขาก็เป็นมาเป็นเด็กฝึกงาน เขาก็มาฝึกงานแผนกผม character แป้งก็จะกวนๆผมก็มาแกล้งเต็มที่เลย หยอกกันไปหยอกกันมากระเช้าหยอกกันครับ
พอแงไม่งอนหรือเปล่า
ใช่ก็เล่นเป็นบทอย่างนั้นไง
นั่นแหละ
อย่าเอาชีวิตจริงมาเกี่ยวข้องไม่ดี
<laughs> มันเป็นของธรรมดาอยู่แล้วครับที่จะเกิดการอิจฉากันเล็กน้อยนะครับโอ้โหประกบสาวสวยบอกว่า <laughs> ยาวเลยนะ
ปีหน้าปี51ก็แป้งจะเข้ามานะคนัท มาเล่นเป็นคู่กับผม ส่วนปี52นะพี่อาร์เขาเลือกพอลล่าเทเลอร์ไว้
ครับ
ซิทคอมเนี่ยจังหวะต้องคมมากแล้วบางทีเราเล่นกับตลกแล้วเราตามเขาไม่ทันอย่างเงี้ยแล้วคือมันมีคนดูเข้าจริงคอยหัวเราะคอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเราไม่ใช่ตลกไงบางทีแบบเราเล่นอะไรไปแล้วเขาไม่ขำเราก็จะ แย่แล้วเราขอเวลาในการปรับตัวแล้วก็ยังไงก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันยังไงก็ขอให้ติดตามในบทบาทอีกบทบาทหนึ่งของแป้งแล้วกันค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปพบกับความบันเทิงที่เสิร์ฟตรงถึงบ้านในช่วงปีใหม่ ทาง Exact และ Scenario ก็ขอส่งท้ายความสุขในปีนี้ให้กับผู้ชมกัน ด้วยความประทับใจของละครเวทีบัลลังก์เมฆ The Musical กับ 9 รอบพิเศษ ที่เราจะได้เห็นนกสินใจในบทบาทปานรุ้งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
และทุกคน ต้องรักและต้องเข้าใจ
เริ่มกันที่เวลาดีๆ คืนวันศุกร์ 2 ทุ่ม 25 นาทีทางททบ 5 กับละครซีรีส์นารีสโมสรปี 2 ที่ปีแรกก็เต็มไปด้วยเรื่องราวความเข้มข้นสนุกสนานจนได้รับกระแสตอบรับจากคอละครเป็นอย่างดี ในปีที่ 2 นี้ก็เลยได้หนุ่มนัทเทพหัสดินณอยุธยา และสาวปิ่นเกตมณีวัฒนศิลป์มาช่วยปรุงแต่งความเข้มข้นให้ซีรีส์เรื่องนี้มีรสชาติจัดจ้านมากขึ้นค่ะ
ผมบอกคุณแล้วไงว่าให้เลิกยุ่งกับครอบครัวผม
คุณอยากให้ฉันเลิกยุ่งกับคุณจริงเหรอ
ส่วนคอละครเวทีก็เตรียมรับความฮากันไว้ได้เลยนะคะ เพราะในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ทีมละครซิทคอมสุดฮิตอย่างบางรักซอย9เขาก็เตรียมเก็บข้าวเก็บของ ย้ายจากหน้าจอมาเปิดทำการแสดงบนเวทีกันสดๆกับละครเวทีเรื่องก่อนจะถึงบางรักซอย9ซึ่งเป็นการย้อนอดีตกลับไป ก่อนที่ชัดเจนกับสาวแป้งจะได้มาพบรักกันค่ะ
จะได้เห็นบางรักที่ไม่อยู่ในทีวี จะได้เห็นกันสดๆ ดูกันสดๆ
ตื่นเต้นไหมคะที่แบบจะได้เล่นละครเวที
ตื่นเต้นอยากเล่นมานานแล้ว ขายบัตรก็รู้สึกจะ14 ธันวานะคะ ส่วนที่จะเล่นจริงก็จะเป็น 29 กุมภาฝากไว้ด้วยนะคะ ก็ก่อนจะถึงบางรักซอย9
คนเจียมตัว
พี่ไปไหนหนูไปด้วย
สำหรับใครที่ชื่นชอบเสียงเพลงและชอบร้องคาราโอเกะเป็นชีวิตจิตใจแล้วล่ะก็พลาดไม่ได้นะคะ กับการกลับมาของเกมโชว์คาราโอเกมรายการที่แสนจะคึกคักสำหรับคนรักเสียงเพลง ที่จะมาในรูปโฉมใหม่ พร้อมด้วยพิธีกรคู่หูคู่หาคู่ใหม่ หนุ่มหยวนนิธิชัย และสาวตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 17:30 น.ทางททบ 5 ค่ะ
ก็เป็นคู่ขวัญคู่ใหม่นะคะ เป็นคู่ที่มาแจกเงินแสนทุกสัปดาห์นะคะทุกเสาร์อาทิตย์ถูกไหมคะ
ครับ อือหือ ถูกต้องถูกต้อง
ทางททบ 5
คุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่มีความรู้เรื่องเพลงเนี่ยนะครับโอ้โหตอนนี้เป็นโอกาสเลยนะครับมาร่วมสนุกกับเรานะครับจัดมาเลยเป็นทีมมาแข่งกับเรานะครับใครชนะเป็นแชมป์เนี่ยมีสิทธิ์เข้าไปลุ้นแจ็คพอตทุกสัปดาห์เลยสัปดาห์ละ100,000 บาท
ปีหน้าฟ้าใหม่ค่าย Exact และ Scenario ก็จะมีละครหลากเรื่องหลายรสมาเสิร์ฟแฟนละครหลังข่าวชาวททบ 5 กันเพียบเลยล่ะค่ะ
ค่ำคืนนี้ ท่านจะได้พบกับแทนพิษณุ
ออกสตาร์ทกันด้วยละครพีเรียดฟอร์มใหญ่ ตราบสิ้นดินฟ้า ที่พี่นกสินใจขอวางมือจากละครเวทีบัลลังก์เมฆ The Musical มานั่งแท่นผู้จัด แถมยังได้พี่ตัวสรัญยูกลับมาทวงบัลลังก์ผู้กำกับละครอีกครั้ง ที่ได้นักแสดงแม่เหล็กอย่างพี่แซมยุรนันท์หวนคืนจอแก้วมาประกบคู่กับพี่แหม่มคัทลียา กับเรื่องราวในละครที่โศกเศร้าเคล้าน้ำตาตลอดทั้งเรื่อง ถูกใจคอละครดราม่าแน่นอนค่ะ
เป็นละครชีวิตที่หนักที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาเลยร้องไห้เยอะมาก
แต่ก็ใช่ว่าแฟนๆ จะไม่มีโอกาสได้เห็นฝีไม้ลายมือทางการแสดงของพี่นกสินใจนะคะ เพราะปีหน้าละครเรื่องอาทิตย์ชิงดวง ก็จะดึงเอาสองนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยอย่างนกสินใจและอ้อมพิยดา มาประกบคู่เล่นละครด้วยกันเป็นครั้งแรก ซึ่งแม้จะยังไม่เดินกล้องถ่ายทำทั้งคู่ก็ออกอาการตื่นเต้นไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่นก บอกกับทาง Exact มานานแล้วว่าแบบอยากทำงานกับอ้อม คือดูงานเวลาเขาเล่นเขาอะไรเนี่ยนู่นนี่เขามีความเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาที่จะได้แบบมาเจอกันมาแบบประลองฝีมือ <laughs> ค่ะ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วย เพราะว่าดีใจจะได้ทำงานกับคนที่เก่งมากๆที่สุดในประเทศไทยคนหนึ่งแล้วก็ จะได้ประสบการณ์อะไรดีจากพี่นกแน่นอน คือเรื่องราวนี้เข้มข้นมากแน่นอนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมก็จะได้เห็นอ้อมในอีก character หนึ่งในอีกบทบาทหนึ่งที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนแล้วก็ไม่เคยได้เล่นมาก่อน ชื่อเรื่องก็บอกอยู่แล้วอาทิตย์ชิงดวง คือดวงอาทิตย์สองดวงชิงดวง เรื่องราวจะเป็นยังไงต้องคอยติดตามและอุบไว้ก่อน
ส่วนคู่พ่อแง่แม่งอนจากละครเรื่องทาสรักทรนงอย่างกัปตันภูทะเนศและพิมพิมมาดา ก็จะขอกลับมาเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนคลับอีกครั้ง กับละครแนวดราม่าที่เป็นตำนานความรักของหนุ่มสาวที่มีฐานะแตกต่างกัน กับละครเรื่องอธิษฐานรัก ว่าแต่ว่าเรื่องนี้จะมีฉากหวานๆให้แฟนๆได้ดูกันหรือเปล่า ต้องไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเองค่ะ
มีครับ แต่มันจะเป็นหวานคนละแบบกับท่านรักมันจะหวานอมขมกลืนหน่อย ดิบ
มันจะเป็นความรักที่ มีความพลัดพรากมีดราม่าเข้ามาเกี่ยวข้อง
เพื่ออิงฟ้า ผมทำได้ทุกอย่างพ่อ
เป็นไงบ้างอิงฟ้า
แล้วคุณเป็นใคร
คุณพูดอะไรของคุณในอิงฟ้า
รู้จักกันด้วยเหรอคะฝากละครเรื่องอธิษฐานรักด้วยนะคะ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราสองคนได้กลับมาทำงานร่วมกันอยากให้ทุกคนได้เห็นถึงพัฒนาการการทำงานของเราสองคนด้วยใครที่ติดตามจากเรื่องที่แล้วก็อย่าพลาดเรื่องนี้รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ส่วนใครที่ชอบเรื่องราวเจาะลึกแบบ inside ของเหล่าดารา ก็ต้องติดตามชมละครความลับของซูเปอร์สตาร์ที่จะมาแฉเรื่องราวอันฉาวโฉ่ในวงการมายาให้ได้ดูกันค่ะ
ใครที่ชอบอ่านหนังสือดาราหนังสือซุบซิบเนี่ยก็ควรที่จะมาดูละครเรื่องนี้เพราะเราได้ทำการถ่ายทอดออกมาเป็นละครเรียบร้อยแล้ว
เราเอาชีวิตจริง
ของคนในวงการ
มาใช้เลย เยอะมาก
จะไปโดนใครนั้นก็ไม่รู้ครับ
มันหลายคนมาก ผมก็คงโดนบ้างผมก็คงโดนบ้างน่าจะได้ชิมกันรับรองว่าจะแซ่บทีเดียว
ปิดท้ายกันด้วยละครสงครามนางฟ้า ที่สร้างจากเรื่องจริงอันโด่งดังของแอร์โฮสเตสที่ถูกถ่ายทอดในโลกอินเทอร์เน็ตมาแล้ว งานนี้เหล่านักแสดงเขาก็การันตีว่าทุกตัวละครที่จะมาโลดแล่นบนจอแก้วนั้นดุเด็ดถึงใจไม่แพ้เรื่องราวในอินเทอร์เน็ตแน่นอนค่ะ
เรื่องเดิมเขาก็เป็นอะไรที่สนุกอยู่แล้วนะครับ พอมาทำเป็นละครด้วยพี่ป้อนเองด้วยบทด้วยอะไรต่างๆ พอเพิ่มเข้าไปผมว่ามันก็ยิ่งน่าดูมากขึ้น
บางทีบางมุมเราไม่รู้เราก็จะได้รู้ ความเหนื่อยความลำบากความอะไรอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคิดอะไรอย่างนี้ครับ
คือจากการถ่ายทำอะไรทุกอย่างบทละครโหเยี่ยมมากค่ะ รับรองว่าต้องติดใจ
ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
ระหว่างที่ลินไม่ได้บินพี่หนิงไม่มีคนอื่นจริงๆอ่ะจริงไหมคะพี่หนิง
ก็ได้ริน พี่โกหกริน
เกมของเราไม่จบง่ายๆแค่นี้หรอกพี่หนิง
อาชีพเรามันไม่ดีตรงไหนอะทำไมเขาดูถูกเราด้วยอะทำไมอะ
ฉันยอมให้คุณจากฉันไป แต่ฉันจะไม่มีวันยอมให้คุณไปเป็นของคนอื่น
นางลิงฉันจะเอาแกออกจากแอร์ไม่ขลายให้ได้
ฉันเอาอะไรออกแล้วฉันไม่เอาอะไรแล้ว
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ